สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับล็อกแห่งฟอร์ดพระนครนะครับโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งนะครับตรงถนนเกษตรนวมินทร์นะครับที่ใครก็ต้องพูดถึงนะครับฟอร์ดเกษตรนวมินทร์เดี๋ยววันนี้ผมพามาชมรถที่ไม่ใช่ Open Cab ไม่ใช่ สี่ ประตู แต่มันคือหัวเดี่ยวครับเป็นหัวเดี่ยวสายลุยตัวจริงครับตัวนี้นะครับมันเป็นตัวเขาเรียกว่าตัว standard นะราคาค่าตัวของเขานะครับจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาท แต่ว่าเครื่องยนต์ของเราครับเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับแล้วก็ให้แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร คันนี้เราเป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับมีโหมดฟังก์ชันการขับขี่เหมือนตัว Open Cab เลยเหมือนตัว Wildtrak หรือว่าจะเป็นตัวสปอร์ตกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสายลุยตัวจริงคันนี้เราแต่งอะไรกันไปเพิ่มบ้าง ขอบอกว่าจัดเต็มสายลุยตัวจริงนะครับ มาเริ่มจากกระจังด้านหน้าครับ กระจังด้านหน้าของเรานะครับ จะเป็นกระจังหน้า FORD ที่ขาดไม่ได้เลยทุกคันนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่แต่งออกจากโชว์รูมเราเนี่ย จะค่อนข้างที่จะชอบในส่วนของกระจังหน้าตัวนี้ของเรา เพราะว่ามันจะมีไฟที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว Ford ครับผม แบบนี้ นะครับ ก็จะมีไฟแบบนี้เลย mini light สามจุดนะครับ แล้วก็ไฟหน้า <coughs> โทษครับไฟหน้าของเรานะครับเป็นไฟ C clamp แต่ว่าเป็นไฟแบบอัปเกรดนะจะเป็นลูกแก้วแล้วก็ไฟเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วเวลาเปิดไฟเนี่ยมันจะเป็นแบบไฟวิ่งวิ่งนะครับเป็นตัว C แบบนี้เลยนะครับอันนี้เราอัปเกรดขึ้นมานะครับมาพร้อมกับกันชนด้านหน้าครับอันนี้เราใส่ลุยนะเป็นไงใส่ลุยขนาดไหนเราใส่กันชนหน้าเป็นตัว ของ Hamer นะครับก็คือตัว King Series นะครับอันนี้ไม่ได้แถมนะครับอันนี้ต้องซื้อเพิ่มนะครับอันนี้ต้องซื้อเพิ่มอันนี้ลูกค้าเขายอมที่จะซื้อเพิ่มในส่วนของชุดแต่ง Hamer นะครับอะไรที่แถมให้ได้ผมแถมให้ได้อะไรที่แถมไม่ได้ผมจะบอกเลยว่าแถมไม่ได้นะครับนะครับอันนี้ก็ติดมาให้พร้อมกับไฟเนี่ยพร้อมไฟตัดหมอกให้ด้วยแล้วก็มีไฟ mini light นะครับเป็นไฟ daytime ที่เปิดตอนกลางวันให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวท็อปๆเนี่ยมันจะมีตัวรองรับในส่วนของ เซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการแคร้งด้านล่างแล้วก็รองรับในส่วนของการสั่นสะเทือนของระบบ Airbag อันนี้เราวิจัยกันมาให้หมดแล้วนะครับก็คือการทำงานของ Airbag เนี่ยยังทำงานได้เหมือนเดิมเหมือนปกติที่ติดมากับตัวรถกันเลยทีเดียวนะครับห่วงสีแดงอันนี้นะครับก็สามารถทำสีเพิ่มได้นะก็จะมีให้สองจุดแล้วก็ตัวห่วงข้างล่างเนี่ยของเดิมจากโรงงานก็ยังมีให้อยู่เหมือนเดิมนะครับกันแคร้งเราทำเป็นสีดำให้อันนี้ก็เป็นขนาดสามมิลตรงนี้มันจะป้องกันในส่วนของระบบหม้อน้ำระบบเกียร์อะไรต่างๆนะครับเวลาที่ลูกค้าไปลุย เอ่อออกท้องที่อะไรที่ทำงานของลูกค้านะครับก็จะเป็นทุ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ไปลุยได้โดนหงโดนหินอะไรอย่างเงี้ยป้องกันได้ดีเลยตัวนี้นะครับมาดูด้านข้างครับเดี๋ยวผมพาชมล้ออเมริกา ตัวยาง คันนี้ครับเราใส่ยางครับเป็นยางขนาดสิบหกนิ้วนะแต่ว่าเราเน้นแก้มยางตัวใหญ่เลยนะครับตัวนี้จะเป็นยางที่เอาไว้สำหรับลุยนะครับอันนี้จะเป็นยางของคูเปอร์นะอันนี้เป็นตัวยางอเมริกานะครับมันก็จะเป็น segment เดียวกับพวกคูเปอร์หรือว่า บี เอฟ Goodrich นะครับแต่ว่าลูกค้าคนนี้เขาขอเป็นคูเปอร์นะครับคูเปอร์เนี่ยมันก็จะได้ในส่วนของตัว เอ็ม ที อันนี้จะเป็น mud terrain นะครับก็จะไปลุยนะครับเอาไว้ลุยแบบจริงจังเลยแล้วก็ ตะลุยโคลนอะไรต่างๆนะครับเราก็ติดมาให้แล้ว อันนี้แม็กลายมาเวลนะของเราเองนะครับก็คือเป็นของตัวลายมาเวลของแวมไพร์นะครับเป็นดำขีดแดงนะครับขนาดของล้อเนี่ยจะอยู่ที่แก้มยางเนี่ยมันจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะแต่ว่าขอบล้อเนี่ยจะอยู่ที่ สิบหก นะครับ ช่วงล่างครับเราเปลี่ยนปีกนกให้แล้วครับเป็นทัวร์ของ Profender นะครับตัวนี้จะเป็นขนาดยก สอง นิ้วนะครับเป็น Profender สีแดงตัวนี้จะปรับองศาให้ตรงรุ่นเวลารถที่มีการยกสูง สอง นิ้วนะครับจะทำให้เวลาวิ่งเนี่ยมันจะไม่กินเนื้อยางนะครับทำให้ยางเนี่ยกินยางแบบ balance <coughs> แล้วก็มีตัว sub tank ครับ sub tank เป็นตัวของ Queen Series นะตัวของ Profender อันนี้ปรับได้ถึง แปด ระดับ ถ้าลูกค้าอยากชอบแข็งๆก็ปรับมาที่ระดับ หนึ่ง ระดับแปดเนี่ยก็จะเป็นความนุ่มหนึบเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็สไตล์ใครสไตล์มันนะครับก็คือแต่ว่ากลางๆที่เราออกรถกันไปเนี่ยเราจะปรับมาที่ระดับ สี่ ลูกหมากเราก็เปลี่ยนให้แล้วครับเป็นตัวสีแดงเห็นไหมครับเป็นของ Profender เช่นเดียวกันนะครับ มาดูด้านข้างกันครับ ด้านข้างติดสติ๊กเกอร์มาให้แล้วครับคำว่า Ranger นะครับแล้วก็ในส่วนของ บันไดข้างนะครับบันไดข้างก็ติดมาให้แล้วเป็นรุ่นของ Shadow นะครับอันนี้ก็ มันจะเป็นตัวเหล็กหนาสามมิลก็ไว้ป้องกัน ป้องกันพวกหินดินทรายอะไรต่างๆเวลาที่ลูกค้าไปออกเดินทางสไตล์ออฟโรดอะไรต่างๆนะครับของแท้จะต้องมี คิว อาร์ code ตรงนี้นะครับก็สามารถสแกนแอปได้นะครับเพราะว่ามันจะรู้ชื่อรุ่นรู้น้ำหนักอะไรต่างๆแล้วก็มีการรับประกันให้ด้วยหนึ่งปีเต็มนะครับ roll bar ครับผม roll bar เนี้ยเราแบบ ยาวมาเลยนะอันเนี้ยยาวมาเลยเห็นไหมยาวมาเลยตัวนี้จะเป็นของ iron นะครับก็คือของออฟโรดนะครับเราก็ติดแล้วก็เผื่อลูกค้าเนี่ยบรรทุกบรรทุกไม้เนี่ยจะได้มีตัวจับยึดจับผูกอะไรต่างๆให้ด้วยนะครับ คิ้วครับคิ้วตัวนี้มันจะเป็นคิ้วแบบเขาเรียกทรงเขาเรียกว่าทรง Raptor นะมันก็จะแบบพอดีไม่ต้องใหญ่เกินไปมันก็จะได้ match กับในส่วนของตัวล้อมันจะค่อนข้างที่จะพอดีกับตัวล้อที่เป็นออฟเซ็ตศูนย์นะครับมันก็จะแบบพอดีกันเป๊ะเลยนะครับลองมาถ่ายดูด้านข้างกันดูครับ เนี่ยครับมันก็จะพอดีกับล้อเลยเนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบพอดีแต่ถ้าชอบล้นๆก็ต้องใส่เป็นพวกล้อสิบแปดแต่พวกล้อลบสิบแปดลบยี่สิบแปดลบยี่สิบสี่เนี่ยมันจะมีมาในขนาดที่ยี่สิบนิ้วนะล้อสิบแปดจะค่อนข้างหาค่อนข้างยากนะครับ ด้านท้ายครับเราทำอะไรกันไปบ้างนะครับเริ่มจากไฟท้ายแบบอัปเกรดเป็นตัวแบบตัว Wildtrak เลยนะครับอันนี้เราก็ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับไฟเป็นแบบ Full แอล อี ดี เลยนะครับส่องสว่างชัดเจนนะครับเวลาที่กลางวันหรือว่ากลางคืนเนี่ยมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ตัวครอบฝาท้ายครับก็จะเป็นสไตล์แบบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แบบรุ่นพี่ใหญ่นะครับเราก็ติดมาให้แล้วคันนี้จะโทนดำแดงนะครับอันนี้ก็ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับมาพร้อมกับในส่วนของ กันชนท้ายครับผมกันชนท้ายตัวนี้เราก็ติดให้เรียบร้อยแล้วเป็นของ Hamer เช่นเดียวกันพร้อมกับห่วงโอเมก้าสองข้างนะครับแล้วก็รองรับในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับก็จะสามารถที่จะไปต่ออุปกรณ์พ่วงได้ไปใส่พวกปากนกแก้วหรือว่าหัวบอลอะไรต่างๆเผื่อบางทีลูกค้าเนี่ยจะไปลากเรือลากรถ ลากบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาต่อพ่วงกับตัวชุดนี้ได้เลยเขาทำมาออกแบบมารองรับให้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูภายในของตัว ขับสี่หัวเดี่ยวนิดนึง นี่ครับภายใน เป็นเกียร์ธรรมดานะ คันนี้เราเปลี่ยนเบาะหนังให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ขนาดหน้าจอด้านหน้านะครับ จะเป็นขนาด แปด นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay หรือว่า Android Auto แบบไร้สายนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับด้านล่างนะครับ ก็จะมีหัว Type A Type C นะครับ เอาไว้เสียบอุปกรณ์ใส่ชาร์จโทรศัพท์ แบตเตอรี่มือถือของคุณลูกค้าได้เลยนะครับ พวงมาลัยจะเป็นแบบพวงมาลัยแบบ power แบบไฟฟ้านะครับ ไม่ต้องไปดูแลในส่วนของน้ำมัน power อะไรแล้วนะครับ ความเร็วต่ำเนี่ยพวงมาลัยจะค่อนข้างเบามาก แต่ว่าเวลาที่ความเร็วสูงครับ พวงมาลัยก็ยังให้ความมั่นคงให้ความหนักหน่วง เวลาเราขับขี่เนี่ยจะได้ปลอดภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบออโต้เห็นไหมตัว สี่คูณสี่ ของเราเนี่ยเกียร์ธรรมดาเนี่ยมาให้ถึง หก speed นะครับ ฟังก์ชันในส่วนของการขับสี่นะครับ กดปุ่มหมุนเอาได้เลยนะครับ จะเลือกฟังก์ชันแบบ สี่ แอล โฟร์ High ทู High นะครับ ปรับได้หมดเลยในส่วนของตัวช่วงยาวของเราตรงนี้ ไฟหน้าจะเป็นแบบออโต้ให้แล้วนะ แล้วก็กระจกไฟฟ้าก็จะเป็นไฟฟ้าทั้งสองบาน แล้วก็ระบบ central lock มีให้แล้วเช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ครับผมก็พามาชมรถหัวเดี่ยวที่สายลุยแต่งนะครับ ที่เราออกกันเยอะนะหัวเดี่ยวเราก็แต่งด้วยจะเป็นสี่คูณสี่ส่วนใหญ่ก็แล้วแต่แบบลูกค้าจะเอาเข้าไปเข้าสวนอะไรต่างๆของเขานะครับ ก็จะเป็นสายลุยแบบลุยๆแบบดุดุดันเลยนะครับสำหรับค่าตัวของเขานะครับจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาท ไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ โทรมาหาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หรือถ้าอยากไม่อยากโทรนะครับ คลิกลิงก์ไลน์สอบถามเข้ามา แล้วก็อยากให้ผมแนะนำแนวทางในการแต่งนะครับ ผมแนะนำให้ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ